สวัสดีครับ วันนี้มี วิธีมาแนะนำ การใช้ Tiny Task นะครับในการAFK หาตัว Secret igris นะครับผม 3 ตัว ไม่ใช่ 3 ตัว ก็คือหา Secret igris นั่นแหละครับผม ซึ่งผมจะมาเป็นแนวทางให้นะว่ามันประมาณไหน ก็คือเผื่อเพื่อนๆจะได้อะไรจากการที่ผมบอกนะ การที่ผมแนะนำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทางนั้นเดี๋ยวไปเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะ ก็คือ Tiny task เอาลากดึงมาเลย Tiny task โอเค แล้วเราก็จะมาเล่นมุมนี้นะ มุมประมาณนี้ ปึ๊บ ให้มันเห็นแบบ ให้มันเห็น ข้างๆ อะไรอย่างงี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็กดนี่เลย ปึ๊บ เปิดมา ทำปกติเลย ฟาร์มตังอะไรอย่างงี้ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง Tiny task ที่อัดแล้วไม่สามารถกดคลิกได้นะ เดี๋ยวถ้ามีใครเป็นก็ลองเม้นมาดูแล้ว เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ แต่ปกติส่วนใหญ่เขาไม่เป็นกันหรอก แต่ผมเป็นไง ผมหาวิธีไม่ได้ ผมก็เลย ไปเจอวิธีหนึ่งมา ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเปล่า ถ้าไม่เป็นก็ดีละ แต่ถ้าใครเป็นก็เม้นมาแล้วกันนะ เดี๋ยวได้ทำคลิปสอน โอเค แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูการตั้งค่า Tiny task นะ แต่ว่ามันการตั้งค่ามันก็ปกติหมดอะ เหมือนคนอื่นๆแหละ พวกฝรั่งอะไรเงี้ย ผมไปดูฝรั่งมา แล้วก็มาลองใช้ดู แต่ว่าไอ้การใช้แบบผมเนี่ย ก็คือมันต้อง เป็นเวลาที่แบบเพื่อนๆแบบว่า AFK ปล่อยจอ ปล่อยคอมอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าลองไปปรับใช้กันดูได้ เพราะว่ามันไม่มีถูกมันไม่ผิดหรอก ว่าจะทำแบบไหนอะ แบบไหนสะดวกเราแบบนั้นก็ดีละ ผมจะทำแบบว่า AFK ไง ผมก็เลยจะมาแบบ แนะนำเพื่อนๆดู เผื่อแบบมีคน AFK แบบผม แต่ว่า ติดปัญหาแบบ ชินใน Auto Click ของ LD Player อะไรอย่างนี้ แล้วผมใช้ Tiny Task ไง แล้วเห็นมันมีเรื่องแบนเวฟ เพิ่งแบนเวฟมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี่เอง ตอนก่อนที่ผมจะอ่านคลิปเนี่ย ก็คือโดนแบนกันละนาว พวกใช้ Auto Click ใช้โปร ผมจะมาสอนนะ แบบว่าแนะนำละ แนะนำ ก็แค่ไม่มีอะไรหรอก ก็คือมันก็แค่หามุม อย่างเดียวเลย หามุมแล้วก็ นี่แหละ อัด แต่ของผมการอัดของผมจะเป็นการอัดแล้ว อัดต่อครั้งคือ AFK 1 ครั้งเนี่ยเราก็จะอัด 1 ครั้งแบบปล่อยไป 8 ชั่วโมงเงี้ย เราอัดแค่ครั้งเดียว ก็คือสมมุติเราจะมา AFK เราต้องอัดใหม่หมดเลย เพราะว่า ผมไม่ได้รู้เรื่องTiny task มากนะ แต่ว่าที่ผมทำก็คือทำแบบนี้ ก็คือเรามาหามุมใหม่อัดใหม่หมดเลย ซึ่งมันอัดแค่รอบเดียวอะ wave เดียว ไม่ใช่ wave เดียวดิ ก็คือตาเดียว แต่ว่าเราสามารถแบบเล่นได้ยาวๆเลยปล่อยยาวๆได้เลย แค่อัดแค่ตาเดียว นั่นแหละ พูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะ พอดีแบบ อยากพูดไวๆอ่ะ แบบเหมือนพวกแบบ สตรีมเมอร์อะไรเงี้ย wannabe ไง ก็ไม่มีอะไรก็ตอนนี้ก็อัพตัวอัพอะไรแบบเล่นแบบธรรมดาของเราเลย แต่ว่าไม่ต้องกดคีย์บอร์ด ประมาณนี้ มันอัพตังเต็มมาหรอวะ เหมือนตังช้า โอเค แต่เต็มแล้ว นี่นะ เสร็จปุ๊บ หามุมนี้ มุมนี้เลย มุมนี้เลย ตรงนี้เลยนะ ปุ๊บ เสร็จแล้วได้หนึ่งละ อันนี้ไป ก็คือเอาตัวที่มันมีบัฟระยะกว้างๆ มันถึงจะ คุ้มนะ ตัวบัฟระยะเนี่ยจำเป็นมากก็จะ AFK อะ มาดาระก็ใช้ได้นะผม เฮ้ย มันไม่ใช่มาดาระนี่ว่า มันเป็นโอบิโตะ ใช้ได้เหมือนกันโอบิโตะ ไม่มีถูกไม่ผิดนะ ตัวละครอะ แค่ตัวไหนมันตีถึงก็แค่นั้นแหละ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้มาโคเนี่ย คือตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ถ้ามันรันต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผม ทำ speed คูณ2คูณ10อะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆดูว่ามัน ใช้ได้ไหม นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมมาเปิดการตั้งค่า Tiny task ให้ดู โอเค พอตายเรียบร้อย แล้วกดอย่างเดียวเลย กดไปปึ๊บปึ๊บกดค้าง กดอะไรไป กดเล่นไปก่อน แล้วกด replay ย้ำๆประมาณ 3-4 รอบ ฮะ แล้วก็กดนี่ปึ๊บ แล้วทีนี้กด F8 ปึ๊บ โอเคเราได้แล้ว แล้วก็กด play เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวกอคลิปให้ speed คูณ2นั่นแหละครับ สิ่งที่เห็นเพื่อนๆ คือ มันลูปไปเรื่อยๆ ลูปไปได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ที่มันเห็นได้แค่นั้นเพราะว่าไฟล์มันเสียครับผม ก็ ไม่มีแล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูว่ามัน ใช้ได้ดีหรือเปล่า ก็มาเรื่องของการตั้งค่านะ การตั้งค่าก็นี่เลย ดูเลย ประมาณนี้ speed 1 แล้วก็ค่า loop ก็คือค่ารอบมันก็เป็นอันนั้นนะครับ แบบว่า 99 ไปเลย ให้มันไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็อย่าไปปรับ speed มั่วนะ คูณ1 แล้วก็ always on top อยู่ข้างบน ที่เหลือก็ประมาณนี้เลย ก็ลองปรับใช้กันดูครับผม แล้วก็ส่วนใครที่ เซต record Tiny task แล้วมันกดแบบกดเข้าแบบสมมติเราตั้งค่าใช่ไหมเราตั้งค่าให้มันกดที่ item แล้วก็กดที่ unit เงี้ย แต่ว่าสิ่งที่พอกดเล่นแล้วอะคนที่ทำไม่ได้จะเห็นนะคือมันจะไปชี้ที่ item อย่างเดียวแล้วก็ไปชี้ที่ unit แต่จริงๆแล้วคือมันต้องกดเข้าไป ใครที่มีปัญหา แบบนี้ก็เม้นมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมทำคลิปให้ แต่ถ้าไม่มีใครเม้นก็ สู้ๆนะครับผม ก็แสดงว่าไม่มีใครเป็นนะครับ มีผมเป็นอยู่คนเดียว ก็ไม่มีนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบครับผม มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ